ว่าไม่โพสต์ของกินอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นแม่ก็โพสต์กระหน่ำของกินเลยค่ะแม่
ตอนแรกก็โพสต์รีวิวว่าแบบของกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาแต่เขาไม่ได้ด่าเรานะ
แอะ
ค่ะ
คือเขาด่าคนอื่น
ระบายทุกข์ระบายทุกข์
บีนา
เข้ามา
เขาด่าใครพูดเลยครับพูดชื่อเลยครับ
แม่นี่ไม่ได้พูดชื่อแต่แม่ผายมือไปแล้วค่ะเมื่อกี้
บี นาบีนา
ของพี่ตั๊กอะไม่เห็นเหมือนของดาราคนอื่นเลยนะเนี่ยดาราคนอื่นนี่นะโพสต์แต่รีวิวของกินนะอะไรเงี้ยไม่ดูนี่เนี่ย
มือด้วยมือ
อยู่มือชาวบ้านเขาไม่มีคิวกินอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอย่างเงี้ยเราก็แก้โหหนูจ๋าเขาก็ต้องมีภาระรับผิดชอบเขาต้องดูแลครอบครัวเขาสมาชิกครอบครัวเขา
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเอาอาหารมาให้แม่รีวิวช่วยอีก
บีนา
แต่ว่าเวลาพี่รีวิวเนี่ยพี่ก็เสร็จปุ๊บพี่ก็เอาไปแจกจ่ายก็พยายามมากหมู่บ้านเลยนะ
บีนาลูก บีนาค่ะ
ค่ะ
บีนา
ถือว่ามีน้ำใจ
อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เฮ้อเออเลยล่ะ
แต่ว่าพี่มาทำลูกค้าขายของเนี่ยเพราะว่า
มาเร็ว
พี่ทำไม่ได้อย่างที่พี่เคบอกอะเราต้องมีจุดยืนของเรา
มานี่
เอาแล้วแม่อยู่บ้านทำอะไรอ่ะแม่อยู่บ้านทำอะไร
ฮะ
มานี่แม่
ว่างๆ
อ้าวแม่ขายที่นอนลูกนอนขายที่นอน
บีนา
จะหมอนตอนนี้นอนหมอนแตกหลายใบแล้วลูก
มาเร็ว
เห็นบอกแม่กลายเป็นคอซีรีส์ดูทั้งวันทั้งคืนจนไม่อาบน้ำจริงเหรอคะ
จริงๆนะตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครมีขายที่นอนนะบอกเดี๋ยวพี่จะเข้าไปอุดหนุนอะไรเงี้ยที่นอนแม่เปื่อยหมดแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
เฉพาะข้างหลัง
ฮะ
มาเร็ว
เฉพาะข้างหลังขาดหมดแล้ว
มาเร็ว
ไม่ได้ใส่ชุดเลยพี่เค พี่ใส่ชุด
โอ้ย
ยาวเลยนะพูดจริงๆเลยคือไม่ได้อาบน้ำนะบางทีไม่อาบ
เอางั้นถามเลย4 ปีที่พี่บอกดูแล้วติดสุดคือเรื่อง
อะไรวะไอ้เทวอนอะไรวะ
อีเทวัน
อะไรเงี้ยนะ
16 ตอนนะ
จ้า
อ้าวออกนอก
ดูจบเมื่อไหร่
ดูจบเดียวเลย
จริงเหรอ
เอาออกนอกแล้วจ้ะ
ตอนนึงมันชั่วโมงกว่า
อาคารออกนอกแล้วจ้ะ
ใช้เวลา16 ตอนก็เกือบ24 ชั่วโมงเลยนะ
พี่จ๋าพี่ไม่หลับไม่นอนก็กับผัวพี่หนุ่ยอะนอนตื่นเช้ามา
มานี่
เอาใหม่ เอาใหม่
พี่นั่งดูอยู่แหละ
โอ้ย
ไม่หลับไม่นอน
แม่ดูสายผู้กองยัง
บีน่า
ดูหมดแล้วดูหมดแล้วไม่รู้จะดูอะไรมีแนะนำไหมอ่ะ
บีน่า
นี่เดี๋ยวก่อนทางบ้านอยากรู้ว่าไม่อาบน้ำมากที่สุดกี่วัน
บีน่า
2 วัน
อี